กลับมาแล้วเหรอ
อ่า เออ
เอา
เออเล่นก่อนไม่เล่นก่อนไม่เล่น
โห อยากนัดเลยอ่ะ
อุ๊ยนัดดิเอาเลยเอาเลยรีบ
อ้าวอย่างนี้ก็โสดเหมือนกัน เอาไงดีครับทุกคนนัดเลยไหม มา เอาเลย
โอ้ เอาเบอร์นี้เลยเหรอ เอาไปเลยเอาไปเลย
ตัว ทำไมต้องทำแบบเนี้ย พามาเที่ยวดีๆทำไมต้องทำตัวแบบนี้วะทำไมต้องมาเล่นด้วยอ่ะกลับบ้านไปเถอะถ้าทำแบบเนี้ย
กลับบ้านไปเถอะถ้าทำแบบเนี้ย
สามาเที่ยวที่พัทยากันห้องก็สวยใหญ่ก็ใหญ่แต่ว่ามีคนไม่สนใจนะดึกแล้ว รู้ไหมใครมีอยู่คนเดียวแหละทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหมนี่ ดูดิคุยไม่หยุดแล้วตั้งแต่ในรถแล้วคือพี่บอสไม่สนใจนัดเลยนัดพยายามที่จะชวนคุยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วพอมาถึงที่พักก็เอาแต่คุยโทรศัพท์แล้วปล่อยนัดนั่งเหงาอย่างนี้เหรอ คือเมื่อวานนะทุกคนพี่บอสเพิ่งมาบอกกับนัดว่าจะต้องมาทำธุระที่พัทยานัดก็เลยแบบติดรถมาด้วยอะไรเงี้ยพอมาปุ๊บก็ไม่สนใจไม่ค่อยแคร์กันอย่างเงี้ย ไม่รู้ทำยังไงดีแล้ว แต่ว่าสงสัยก็คงจะงานยุ่งจริงๆแหละแต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่าที่นัดมาเนี่ยเป็นที่พัทยาใช่ไหมครับแล้วคือห้องแบบสวยมากๆเลยทุกคนดูดิมีสระว่ายน้ำอยู่หน้าห้องอย่างนี้ด้วยแล้วก็ที่นัดชอบอีกว้าวดิ มีเตียงสองชั้นด้วย เธอ อ้วน อ้วนผมไม่ได้ยินเลยทุกคนดูดิไม่สนใจขนาดไหนอะไม่สนใจขนาดที่แบบไม่ได้ยินอะไรเลย นอนข้างบนแล้ววันนี้นะนอนตรงนี้ทิ้งไอ้บอสไปนอนนู่นเลย
A few moments later.
เอา ทำอะไรอยู่อ่ะ ทำไร ไปนั่งก่อนไป เปิดทีวีดูอ่ะ แล้วต้องเขาของ
ไม่ใช่ขออะไรอีกก็เธอบอกเขาว่า
เออ ลูกค้าให้แก้งานด่วนเหรอ
ไม่เอา
เออ
มันจะดึกแล้วเธอจะไปเล่นสระน้ำไป ไปว่ายน้ำกัน
ไม่ลูกค้าให้แก้งานด่วนไม่ทันจริงๆ
ไม่เอาไปว่ายน้ำ
เออ
เร็ว
ของชั่วโมงนึงจริงๆชั่วโมงเดียวไม่ทันเธอ
ๆไม่
ไปเล่นก่อนไหมอ่ะ
ไม่เล่นใช่ไหม
ขอชั่วโมงเดียวแป๊บนึง
ชั่วโมงเดียวอะไรพระอาทิตย์มันตกแล้ว
นะครับเดี๋ยวเขาไป
เออไม่รู้แล้ว
เอาแป๊บนึงนะเธอ
ทุกคนเห็นใช่ไหมนัดพยายามจะชวนมาเล่นน้ำแล้วอ่ะแต่ก็ไม่สนใจนัดอยู่ดีผู้ชายแบบนี้ใช้ได้ที่ไหนกันเนี่ย เบื่อ ทุกคนดูดิสระว่ายน้ำโคตรใหญ่เลยน่าเล่นก็น่าเล่นดูดิเนี่ยคนเล่นกันเยอะแยะเลย อุตส่าห์มาเที่ยวแบบนี้ทุกคนดูดิ ทะเลแบบนี้แต่ปล่อยให้นัดมาเดินเล่นอยู่คนเดียวแบบนี้หรอเบื่อ เบื่อมากเบื่อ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  นัดว่านะวิธีแก้เหงาและวิธีที่ทำให้แบบ นัดกลับมาแบบตื่นเต้นและใจฟูอะทุกคนก็น่าจะพอเดาออกเนาะ ในเมื่อแฟนไม่สนใจนะ ก็แอบคุยกับผู้ชายซะให้มันจบไปเลย เจอแน่มาเข้าแอปเลยแบร์ไลท์นั่นเองที่นี่งานดีงานปังรอนัดอยู่แน่ๆเลยอ่ะตื่นเต้นแฟนไม่สนใจแบบนี้ทางออกที่ดีที่สุดก็คือทางนี้แหละ โอ้ยวันนี้เป็นวันที่รู้สึกว่าตื่นเต้นที่สุดปกตินัดไม่เคยเล่นแบร์ไลท์ข้างนอกเลยบอกเลยว่าคือก่อนเข้าไปเนี่ยเราต้องเตรียมใจนิดนึงนะถ้าเราไม่เตรียมใจอ่ะบอกเลยว่าหมดเนื้อหมดตัว แต่ละคนมันแบบปล้นเก่ง
สวัสดีครับชื่อโอมครับ แล้วพี่คนน่ารักชื่ออะไรครับ
ชื่อที่รักได้ปะ
เอ้ยผมกำลังจะเล่นเลยงั้นก็มาเป็นเลยป่ะที่รักอ่ะ
เอา
งั้นก็มาเป็นเลยป่ะที่รักอ่ะ
เหมาะอ่ะเหมาะสมกับช่วงเวลาแบบนี้ที่นัดเบื่อเบื่อมากเลยอ่ะ
ว่าแต่พี่เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนจังหวัดไหนหรอก็เป็นคนทุกที่ไหมเป็นคนทุกที่
แล้วเป็นคนในใจผมได้ไหมครับแล้วเป็นคนในใจผมได้ไหมครับ งุ้ย
ถ้าไม่เกรงใจคนอื่นนี่คือกรี๊ดหนักกว่านี้นะทุกคนตอนนี้เหงามากตอนนี้เหงามากอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเหมือนกันต้องมาหาแล้วป่ะ
ไปหาได้ไงอ่ะ มาเที่ยวอยู่สิมาเที่ยวอยู่ว่าจะไปหาได้ไงอ่ะไกลอะดิ
ไปเที่ยวไหนครับไปหาได้ไหม
พัทยา มาคนเดียว วิธีอ่อยไหม
พัทยากับเชียงใหม่ก็ไม่ได้ไกลกันนะ
ไม่ไกลเลยเหรอ นี่ไม่ไกลเลยเหรอ
พัทยาก็แค่ปากซอยเออ
แต่ว่าอยากได้อะไรไหมตอนนี้นัทเหงาอ่ะนัทรู้สึกว่านัทอยากไปแล้วอ่ะ
แล้วแต่ที่รักจะให้เลยครับเรียกที่รักได้ใช่ไหม
เรียกได้สิเพราะว่าเหงาอยู่เพราะว่าเหงาแต่ไม่ง่ายแล้วกันเอาแต่ไม่ง่ายนะ
เพราะว่าเหงาแต่ไม่ง่ายนะ เหงาแต่ไม่ง่ายคืออะไรวะ พูดเป็นภาษาเหนือได้ไหมครับที่รักผมจะสอนพูดคำนี้เปิ้ลฮักตัวเนอร์
ถึงจะแปลไม่ออกแต่นั้นก็พอรู้นะเปิ้ลฮักตัวเนอร์ เขินนะเอาจริงคือตอนนี้เขินไม่ใช่แค่เขินคนในกล้องนะเขินคนรอบข้างด้วย
เห็นไหมไม่กล้าพิมพ์กลัวใครเห็นหรือเปล่า
พิมพ์ได
ไม่กล้าพิมพ์นี่คือกลัวใครเห็นหรือเปล่า
้ โสด
โสดเอ้าแล้วไหนคำว่ารักของเราล่ะครับ
รักหรอ คือพิมพ์เอางี้เลยพิมพ์ไม่ถนัดแต่ถนัดเป็นเน็ต ไม่ถนัดพิมพ์อ่ะ
เอ้ย
ไม่ถนัดเลย
โอ้ยแต่งเลยเหรอ
เข้าใจไหมคนเรามันมีหลายแบบถนัดพูดถนัดพิมพ์อะไรแต่นัดไม่ถนัดเลยนัดถนัดอย่างเงี้ย ใครจะว่าไงก็ไม่รู้นะแต่ถนัดแบบนี้
เอ้ยต้องเต้นโชว์แล้วไหม
เอาเมลอนเลย
ก็เมลอนให้เลยส่งซูเปอร์คาร์มารับเลยเดี๋ยวไปรออยู่ที่พัทยาเลยนะ
โอ้ตาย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 ตอนนี้เมลอนมาอย่างนี้ก็ไป ของขวัญเมลอน จบ
โอ้ยสองคันเลยเหรอจะขับไปไงอ่ะ
จบจบล่อนได้ยั่วล่อนได้อีก
เออไปต่อไป
อ๋อที่รักครับ อินน่ะอินน่ะ
หมดตัวแล้วไปแล้วอะไรดีไปแล้ววิธีบอกลาผู้ชายทำไงเนี่ยแล้วลาออกบอกลาไม่เก่งด้วยดิ มีแต่ไปต่อ
อุ้ยพี่นัทสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
เอ้า รู้จักด้วยเลยเหรอ
รู้จักสิครับผมตามพี่มานานมากผมตามพี่มาประมาณ2-3 ปีครับ
ถ้าตามก็รู้ดีว่านัดอะ ว่าโสด
FC ครับ
ถ้าตามก็รู้ดีว่านี่โสด
ตื่นเต้นนะเนี่ยเจอคนน่ารักว่าโสดจริงเปล่าจริงเปล่า
โสดอยู่นะ
โสดอยู่แล้วครับแล้วชอบผมไหมครับชอบผมไหม
อุ้ย เขาโสดไหมอ่ะ
โสดครับผม
อุ้ย
นี่ไงพี่นัทเนี่ยสเปคผมเลย
เสียงสูงมาก เฮ้ยหลงเสียงขอเสียงแถวหน่อยฟังรักขึ้น
ให้ทำยังไงครับ โอ้ยพี่นัท โอ้ยพี่นัท โอ้ย
โอ้ย เสียงไม่ไหวอะเมื่อกี้เสียงไม่ไหวอะทำถึงเกินไป
เลย อืม
ทำถึงเกิน <laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณครับทำถึงเกินนี่แหละ
ทำถึงเกินเมื่อกี้อะโอ้
มุมนี้ใช่ไหมมุมนี้ใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยมุมนี้
ได้
โอ้ เชี่ยเสียงมันเกินไปอ่ะ
เสยเลยครับผมเสยเลยครับ
โอ้ย
อ่าเสย
โอ้ยตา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 ยแล้วตาย
อืม อ่า
เดี๋ยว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  มันใหญ่มาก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 
โอ้
คือตอนนี้นั้นงงมากทะเลอ่ะลมพัดตลอดเวลาแต่ทำไมตัวนั้นร้อน โอ้ยร้อนเท้าไปหมดเลยอ่ะ เอาจริงทุกคน นัดโคตรสุดเลยตอนเนี้ยแต่ว่านัดรู้สึกว่านัดขาดเพราะอะไรรู้ป่ะเหมือนมาแอบเล่นอยู่อ่ะ แอบเล่นแบบนี้ ก็ไม่สนุกดี ไปเล่นต่อหน้าพี่บอสซะเลยดีกว่า เอาให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยไม่สนใจนัดดีนักหรอ เจอนัดไม่สนใจกลับมั่งเอาให้เข็ดเอาให้หลาบเอาให้จำไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
A few moments later.
ตอนนี้มาถึงชั้น3แล้วนะครับก็คือห้องที่นัดพักนี่แหละแต่ว่า นัดต้องแอบดูก่อนนะว่าพี่บอสเนี่ยเขาทำอะไรอยู่เราจะแอบแบบไปนั่งคุยกับผู้ชายโดยที่ ให้พี่บอสรู้ไปเลยในเมื่อไม่สนใจเราก็แกล้งแม่งเลย เธอ ตัวจ๋าทำอะไรอยู่ฮัลโหลไปไหนอะ หายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวนะ ไปนอนเล่นในสระน้ำอยู่แล้วนัดชวนแทบตายไม่ไปไม่เล่นเฮ้ยทำแบบนี้ได้หรอ เฮ้ยเกินไปป่ะทำแบบเนี้ย อุ๊ย จะถอดหมดเลยเหรอ เดี๋ยวทุกคน โอ้ยถอดหมดเลยอ๋อ โอ้ยไม่ได้ ไม่ชอบคนแบบนี้ชวนไปเล่นแทบตายไม่เล่น โอ้ยสับสน ไม่รู้ว่าจะนัดโกรธอ่ะจะแกล้งให้หลาบให้จามไปเลยคนแบบเนี้ยอุ้ยบ้าทำอะไรเนี่ย โอ้เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยว้าว โอ้ย ไม่ได้โกรธก็คือโกรธนัดเป็นคนที่โกรธแล้วคือโกรธนาน ไม่ชอบคนทำแบบนี้ ต่อแบไลท์ต่อ รออยู่นะเนี่ย น่ากินจัง ตรงไปปะ คือนัดเข้าเลยอ่ะคือนัดแบบไม่รอไม่อะไรแล้วเราพี่บอกไม่ได้ยินหรอกเพราะห้องเนี้ยเก็บเสียงดีฮัลโหล ได้ยินไหม ไม่มีนะ
มาเลยนะครับเข้ามาดูผม
เห็นไหมไม่มี มีส่วนไหนกินได้บ้าง
ไหนกินได้บ้าง ส่วนไหนดีนะ ตรงไหนดีนะ กินพุงไหมครับกินพุงไหม
พุงไม่อร่อยพุงไม่อร่อย
พุงไม่อร่อยเออพุงไม่อร่อยเหรอแล้วจะกินส่วนไหนดีครับ
มีส่วนไหนเด็ดสุดดีกว่าเราเสนอไปมันจะรู้ไม่ดีน้อยเขามาบอกดีกว่าขอแบบ
กินเร็วกินเร็วจะได้ตัวเร็ว
หนักๆจุกๆ ขอแบบหนักๆจุกๆเลยถ้าทำได้เอารถไปนัดบอกแล้วว่าวันนี้ ไม่สนใจนัดใช้ให้หมด เงินอะ
ๆอุ้ยงั้นต้องแบบจัดเต็มแล้วแหละ
โอ้ย อู้มันแรงมันแรงมันแรงแบบนี้แหละนี่เรียกว่าถูกต้องทำถึงทำต่อไปทำอย่าหยุดนัทอยากได้แบบขออ้อน feel แฟนหน่อยได้ไหมอ่ะเพราะตอนนี้นัทรู้สึกว่านัทเหงาโสดอ่ะโสดอ่ะไม่มีใครสนใจมันโสด
ได้
โสด
ตัวเองครับ ขออ้อนหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ อ้อนมาเลย
ขออ้อนหน่อยดี
อ้อนมาเลย
ขออ้อนหน่อยได้เปล่า
อ้อนมาเลยอ้อนมาเลย
โอ้ยตัวเองครับขออ้อนหน่อยได้ไหมครับ ตัวเอง
อ้อนแบบนี้ก็แต่งเลยไหม ถ้าอ้อนแบบเนี้ย แต่งเลยไหมอ่ะ
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับเอาเลยโอ้ยเอาเลยเหรอ
เฮ้ยเอาเลย
เอาเลยเหรอให้สักขนาดนี้ก็ต้องจัดอย่างนั้นแล้วครับอุ้ยแบบน่ารักมากคนน่ารักเป็นของผมมา
เอาแบบ
จุ่ม
ทิชชู่อยู่ไหนวะเฮ้ยไม่ไหวแล้วทุกคน
ตัวเอง
พ่อหนุ่มผมบอล งานดี งุยงุยอะไรไปหมดแล้วอะอะไรดีอันเนี้ยออกแนวนอยเหรองานเจอผู้งานดีอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับคนน่ารักคนนี้เป็นของคุณจริงเปล่า
จริงสิอยากเป็นของคุณนะ
เปล่า จริงสิเอ้ย
คือนัทอะอยากเป็นของคุณนะ
แล้วชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออะไรหรอนะบอกก็ได้นัทครับโสดนะ
นะครับ
โสดทุกคนเลยเข้าห้องไหนโสดทุกคน
อยากนัดเลยอ่ะ
อุ๊ยนัดดิเอาเลยเอาเลยรีบ
อ้าวอย่างนี้ผมจะโสดเหมือนกัน เอาไงดีครับทุกคนนัดเลยไหมมา เอาเลยไหม
โอ้ โอ้ อุ๊ยเอาเบอร์นี้เลยเหรอ เสียวเลยอะเสียว
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มหมอ
ก่อนนัดครับมันก็ต้องมีอะไรแบบนี้ก่อนแล้ว
ส่งน้ำจิ้มมาเบอร์นี้ก็พี่ขอโปรยเงินไปดิ ส่งน้ำจิ้มมาเบอร์นี้ก็เอาเงินไปดิ
เอ้ยพี่ขอโปรยขอบคุณครับน่ารักโสดจริงๆวะเนี่ยเหมือนมีคนคุมหรือเปล่า
โอ้ยไม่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 
งานดี
ตอนนี้น่ะ เราอยู่ทะเลตอนนี้เราอยู่ทะเล
ตอนเราอยู่ทะเลเจ้าฟิล์มเป็นคนชอบทะเลมากเลยนะครับเนี่ย รู้หรือเปล่าแต่จะชอบมากกว่านี้ก็คือชอบพี่นัทชอบพี่นัทชอบพี่นัท
อุ้ย อ่า <laughs> คุณไม่ไหวแล้วตอนนี้เราอยู่ทะเลนี่คือแบบว่าเราจะถามอะไรตอนแรกแล้วจะถามคำถามอะไรแล้วนั่นลืมไปแล้ว
พี่นัทชอบดูหนังหรือเปล่าครับ
ชอบ
ผมชื่อฟิล์มเนี่ยก็ต้องดูหนังใช่ไหม
เอาชื่อฟิล์มเหรออุ๊ย
งั้นเรามาดูหนัง ไปดูหนังกันเถอะ
ไหนไหน
ไป
ว้าวหนังมาแล้วหนังมันดำเนินแล้วไง โอ้หนังมันดำเนินมาแล้ว
เอ๊ะขึ้นเรือหรือเป็นไงดีนะ
ชอบเอาดอไหม
ชอบ outdoor ไหมโอ้โหชอบมากเลยครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แบบทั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 บ
โอ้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 อะไรหมายถึงกีฬาหมายถึงกีฬานะ
อ๋อกีฬาอ๋อกีฬา outdoor
กีฬา outdoor วอลเลย์บอล
เดี๋ยวแบบ ให้พี่นัทแบบ
อะไรพวกนี้
หิ้วไปก็หิ้วมา
โอ้โอ้โอ้ โอ้
เพลงจบ
โอ้แบบโอ้
นี่ครับมันก็จะแบบแข็งๆหน่อย
ยสุดเกิน
พี่นัทปกติชอบสีอะไรครับ
ฮะ
เธอ
อะ
กลับมาแล้วเหรอ
อ่า เออ
เอา มาเล่นน้ำด้วยกันไหมอ่ะเนี่ยเขาเล่นน้ำอยู่เธอ แล้วหายไปไหนมา
อ๋อไม่ไม่
มาเล่นน้ำด้วยกันดิ
ไม่ไม่
เร็วเร็วเร็ว แล้วหายไปไหนมาฮะ
เออ
หายไปไหนมาไม่เห็นบอกเขาเลยเขาก็รอเธอมาเล่นน้ำด้วยกันอยู่เนี่ย
เออ
หนาว โอ้ย
เออเล่นก่อนไม่เล่นก่อนไม่เล่น
ฝนตกแล้ว อยากติดฝนกับพี่นัทจังเลยอะ
อยากติดด้วยกัน2 ต่อ 2คงฟินคงนัวคงฟินคงนัว
ขอ
ตัว
ขอเสียงเสียวๆเลยได้ปะ
ตัว
แบบท่าไม้ตายไปเลย
เสียงเสียวๆได้ครับแบบท่าไม่ตายเลย
เล่นเลยวะ
เอาเลย
ได้ครับ
ทำไมต้องเล่นแบบนี้ด้วยอ่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
ตัว ทำไมต้องทำแบบเนี้ย ฮะ พามาเที่ยวดีๆทำไมต้องทำตัวแบบนี้วะทำไมต้องมาเล่นด้วยอ่ะกลับบ้านไปเถอะถ้าทำแบบเนี้ย
กลับบ้านไปเถอะถ้าทำแบบเนี้ย
ให้หยุดไง
ออกไป
บอกให้หยุดไงฮะ
ไม่
ช่าง ไม่สนใจเลยเว้ย
ตามเดิมมาทุกคน เดี๋ยวคืนนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของนัทเอง บอกเลยยังไงนัทก็เอาอยู่ จะกี่ ยก <laughs> ก็เอาอยู่ <laughs> แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าใครนะทุกคนอยากที่จะ
หาความเสียวหาความเด็ดหาความใหญ่ความจุกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องแอปแบไลนั่นเองนะครับทุกคนยังไงก็ไปดาวน์โหลดได้เลยครับทั้งใน iOS และ Android นะครับผมบอกเลยว่าแอปนี้มีแต่งานสนุกงานดีงาน แต่ว่าตอนนี้นั่นคงต้องแบบ ใช้ร่างกายสักหน่อยแล้วแหละยืดเส้นยืดสายสักหน่อยก็เดี๋ยวมานะทุกคน เจอกันครับ มานี่ มาขอโทษ